สวัสดีครับ ผมป่าน BoxZaracing วันนี้อยู่กับเจ้า Kawasaki Ninja e-1 อันนี้คือรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นแรกของทาง Kawasaki ที่จำหน่ายอย่างเป็นทางการครับ โดยราคาค่าตัวของเขาเรียกได้ว่าไม่ธรรมดา ราคาอยู่ที่ 276,000 บาทครับ พอเราคุยเรื่องราคาปุ๊บอะมันปฏิเสธไม่ได้เพราะราคาของเขาอะตึงพอสมควร ทีเนี้ยพอเป็นรถไฟฟ้า เชื่อว่าใครหลายคนอาจจะอยากรู้ว่าเฮ้ยวิ่งได้ไกลเท่าไหร่ แล้วก็ระยะทางขับขี่เป็นไง ความเร็ว top speed เป็นยังไง ซึ่งคันนี้ top speed ล็อกไว้ที่ 100 กิโลเมตรครับ ส่วนระยะทางการขับขี่อยู่ประมาณ 60 กิโลเมตรต่อการชาร์จ ซึ่งไอ้เรื่องระยะทางขับขี่ต้องอธิบายเพิ่มเติมก่อน เพราะว่า แต่ละคนการใช้คันเร่งต่างกันครับ รูปแบบการขับขี่ต่างกันครับ อาจจะได้น้อยกว่า 60 กิโลเมตรก็ทำได้ หรืออาจจะได้มากกว่า 60 กิโลเมตรก็ทำได้เช่นกันครับ อันนี้ คือเขาจะเป็นตัวเลขประมาณไว้แล้วกันว่าประมาณ 60 กิโลเมตรต่อการชาร์จ อันนี้คือเรื่อง top speed กับระยะทางการขับขี่ ทีนี้ เรามาคุยกันก่อนเลยเรื่องแรกครับ เรื่องดีไซน์การออกแบบครับสำหรับดีไซน์การออกแบบอ่ะ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่านินจา นินจาคือรถสปอร์ตครับ คือตระกูลสปอร์ตของทาง Kawasaki ครับ รูปทรงดีไซน์อะไรต่างๆ เหมือนกับรุ่นพี่ครับ DNA อะไรต่างๆ ถ่ายทอดมาเต็มๆครับ คุณจะเห็นเลยว่าความคมความเหลี่ยมเนี่ยสันอย่างเนี้ย พวกนี้มันให้ความโฉบเฉี่ยวและดุดันเป็นอย่างมากครับ แล้วก็เชื่อว่าผมขับคันนี้อยู่ 2-3 วันแล้ว เวลาเจอบนท้องถนนน่ะ คนส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้สึกว่า เอ๊ะ คันนี้คือรถไฟฟ้าด้วยซ้ำไป เพราะว่าทุกอย่างมันเหมือนกับเครื่องยนต์สันดาปหมดครับ ยกเว้นจะมีจุดหนึ่งที่ดูออกแตกต่างจากไปก็คือ มันไม่มีท่อไอเสียครับ ตรงจุดท้ายที่เหลือคลับคล้ายคลับคากับนินจารุ่นอื่นๆที่เป็นตัวสันดาปครับ อันนี้คือเรื่องดีไซน์การออกแบบสำหรับมอเตอร์ไฟฟ้าต้องเรียกอย่างนี้ก่อนทาง Kawasaki ได้พัฒนาออกแบบเพื่อตอบโจทย์การขับขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันครับ โดยมอเตอร์ของเขาเป็นแบบไร้แปรงถ่าน ซึ่งมันมีข้อดีหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ความเร็วความแรงที่มากกว่า อายุการใช้งานที่ยาวนานกว่า แล้วก็เงียบกว่าครับ โดยเพราะว่าอย่างหนึ่งที่แบบเร็วแรงกว่า เพราะมันไม่มีการเสียดสีของตัวแปรงถ่านเกิดขึ้นในมอเตอร์ครับ เรื่องพวกนี้มันมีผลต่อการขับขี่โดยตรงครับ นี่คือเรื่องแรกของการใช้มอเตอร์ไร้แปรงถ่าน ทีนี้เรื่องสเปคข้อมูล มอเตอร์ของเขา เค้นแรงม้าอยู่ที่ 12 ตัวครับ แล้วก็สามารถปั่นแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 40.5 นิวตันเมตรครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อน อันเนี้ยมันจะมีระบบฟังก์ชันหนึ่งคือ e-boost ครับ e-boost คือเพิ่มอัตราเร่งแบบทันทีทันใดให้กับรถครับ สมมติอะเราต้องการเร่งแซงใช่ไหมเรากด e-boost แล้วตัวมอเตอร์ไฟฟ้าจะเพิ่มกำลังแบบทันทีทันใดดึงให้รถอะแรงขึ้นกว่าเดิมครับ อันนี้คือเทคโนโลยีของเขาที่แบบมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า ทีนี้ถ้าคุณสังเกตดีๆอ่ะคุณจะเห็นว่ามอเตอร์ไฟฟ้าของเขาเป็นวางกลางตัวรถครับซึ่งอันเนี้ยมันเกี่ยวกับการออกแบบการ balance รถครับทำให้รถอ่ะมี balance ที่ดีครับแล้วก็การส่งกำลังจากมอเตอร์ผ่านโซ่สเตอร์พวกนี้มันสามารถปรับแต่งได้อีกทีคุณสามารถทดสเตอร์หน้าทดสเตอร์หลังก็ได้เช่นกันครับอันนี้คือเรื่องการออกแบบแต่หลักๆคือเรื่องการ balance น้ำหนักครับรถคันนี้ถือว่า balance ดีควบคุมดีครับคุณจะไม่รู้สึกว่าอันนี้คือรถไฟฟ้าเลยเพราะเขาพัฒนาออกแบบให้รถมีความใกล้เคียงกับรถสันดาปพอสมควรครับจากที่ ผมทดลองขับขี่ใช้งานมาอันนี้คือเรื่องมอเตอร์ก่อนในส่วนของแบตเตอรี่ครับก็เป็นสเปค 50.4 โวลต์ครับแล้วก็ 60 แอมแปร์ชั่วโมงครับโดยแบตเตอรี่เขาใช้2ก้อนครับแล้วก็มีระยะเวลาการชาร์จอยู่ก้อนละ3ชั่วโมงซึ่งเท่ากับว่าถ้าคุณจะชาร์จเต็ม2ก้อนนะต้องใช้เวลาประมาณ6ชั่วโมงครับนี่คือเรื่องแบตเตอรี่ทีนี้การรองรับการชาร์จเป็นอย่างไรการรองรับการชาร์จทำได้2วิธีครับคือถอดแบต ออกมาชาร์จข้างนอกผ่านอะแดปเตอร์ที่เขามีให้หรืออีกอันนึงอีกทางหนึ่งก็คือ ชาร์จผ่านตัวรถได้เลยครับนี่คือการชาร์จที่มี2รูปแบบครับหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยแล้วแบตเตอรี่มันอยู่ตรงไหนอ่ะมันดูที่รถอ่ะอาจจะมองไม่เห็นเลยว่าเฮ้ย แบตเตอรี่มันซ่อนไว้ตรงไหนครับทาง Kawasaki เรียกว่าดีไซน์รถออกมาได้ดีมากๆเพราะว่าเขาซ่อนไว้ตรงถังน้ำมันเชื้อเพลิงครับถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปที่เป็นสันดาปอะตรงนี้คือถังน้ำมันเชื้อเพลิงใช่ไหมแต่ พอเป็นรถไฟฟ้าปุ๊บตรงนี้คือที่เก็บแบตเตอรี่ของเขาครับสามารถใส่ได้2ก้อนแล้วก็ดีไซน์ดีที่สำคัญไอ้ตรงเนี้ยมันสามารถเก็บของสัมภาระได้อีกเล็กน้อยอีกด้วยถือว่าอเนกประสงค์ในการใช้งานพอสมควรครับนี่คือจุดหนึ่งที่เขาออกแบบดีไซน์ดีจริงๆหน้าจอเรือนไมล์ของเขามันเกี่ยวโยงกับการใช้งานครับพอหน้าจอของเขาเป็น TFT ขนาด 4.3 นิ้วครับแสดงผลข้อมูลครบถ้วนครับไม่ว่าจะเป็นความเร็วในการขับขี่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ระยะทางที่ขี่ได้เวลาแล้วความร้อนแบตเตอรี่อะไรแบบนี้เป็นต้นครับซึ่งหน้าจอของเขาอะ ส่วนตัวผมอะชอบมากๆครับเพราะมันแสดงข้อมูลที่จำเป็นในการใช้งานจริงๆอะอย่าง ระยะทางการขับขี่ที่เฉลี่ยได้สมมุติอะผมใส่แบตมาใช่ไหมแบตผมอาจจะเหลือ 70% อย่างเนี้ย แล้วก็เขาจะคำนวณมาเป็นระยะทางที่วิ่งได้อาจจะวิ่งได้อีก40โลอย่างเนี้ยแล้วก็ไอ้ผลคำนวณเขาอ่ะมันเป๊ะครับมันแม่นยำมากๆเลยทำให้เราสามารถแบบคำนวณการขี่ไปได้ว่า มันขี่ได้ประมาณอีก40โลนะแบบนี้เลยถือว่าจุดนี้ออกแบบมาได้ดีสำหรับสวิตช์แฮนด์ฝั่งซ้ายเรียกว่าจะไม่มีอะไรแตกต่างพิเศษจากตัวรถ standard สักเท่าไหร่แต่ก็มีโหมดเข้ามาให้กับปุ่ม Walk ครับซึ่งปุ่มโหมดก็คือรถอะสามารถเลือกได้2โหมดคือโหมด Eco กับ Road ต่างกันอย่างไร Eco คือ top speed ล็อกไว้ที่60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับถ้าเป็น Road ล็อกไว้ที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ อัตราเร่งอย่างนี้จะมีความแตกต่างกันพอสมควรครับ feeling การอัตราเร่งการเล่นแซงอะไรพวกนี้โหมด Eco จะไม่ค่อยดึงมือเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นตัว Road ปุ๊บจะบิดติดมือมากกว่าทีนี้ Walk ล่ะ Walk คืออะไร Walk คือการเกียร์ถอยหลังเกียร์ย่องเบาครับสมมติรถคันนี้ด้วยความเป็นรถไฟฟ้ามีมอเตอร์ไฟฟ้าการให้รถถอยหลังทำได้ง่ายครับโดยแค่บิดคันเร่งไปข้างหน้าปุ๊บ รถก็จะถอยหลังออกครับ รถถือว่าออกแบบมาได้ดีแล้วก็ หลังจากถอยหลังได้ก็เดินหน้าได้ครับโดยเขาล็อกความเร็วไว้ที่ 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นถือว่าก็เป็นความเร็วต่ำเนาะฝั่งขวาเป็นสวิตช์ run off สวิตช์สตาร์ทแล้วก็เป็นปุ่ม e-boost ครับ สำหรับปุ่ม e-boost เนี่ยต้องอธิบายเพิ่มเติมก่อน e-boost เนี่ยมันคือเป็นสวิตช์แฮนด์ใหญ่ๆที่กดอยู่ฝั่งขวามือ เมื่อเรากดปุ๊บอ่ะมันจะทำงานอัตโนมัติครับลากไป15 วินาทีก็คือเหมือนมันจะส่งกำลังทันทีแบบ ปื๊ดไปเลย15 วินาทีซึ่งคุณไม่ต้องกดแช่ครับเพราะกดทีเดียวแล้วมันทำงานครบตลอดแต่ถ้าคุณแบบกะใช้แค่แป๊บเดียวคุณก็กดย้ำอีกทีนึงเพื่อยกเลิกได้ครับอันนี้คือการออกแบบของเขา ต่อมาระบบกันสะเทือนแล้วกันข้างหน้า ให้เป็น telescopic ครับขนาดแกน 41 มิลลิเมตรแล้วก็ทำงานร่วมกับโช้คอัพหลังแบบเดี่ยวครับก็สามารถปรับค่า preload ได้แล้วก็สวิงอาร์มเป็นแบบ Unitrack ครับเป็นเอกลักษณ์ของทาง Kawasaki อยู่แล้วระบบเบรกก็ให้เป็นดิสหน้าหลังครับคาลิเปอร์เบรกเป็น2 pot ครับทั้งหน้าและหลังเลยแล้วก็มีระบบ ABS เป็นอุปกรณ์มาตรฐานวงล้อ ล้อแม็กครับขอบ 17 ครับเป็นดีไซน์ของ Kawasaki อยู่แล้วล้อหน้าก็รัดมาด้วยยาง 100/80 ครับขอบ 17 แล้วก็ข้างหลังเป็น 130/70 ครับมันเป็นยางของ IRC ที่ให้มาอันนี้คือข้อมูลสเปคภาพรวมทั้งหมดของรถครับพวกระบบไฟส่องสว่างอะไรก็เป็น LED หมดแล้ว แอบเสียดายอย่างหนึ่งที่ มันน่าจะมีได้แล้วสำหรับรถยุคปัจจุบันคือที่ชาร์จ USB ครับ เขายังไม่มีให้สำหรับคนขี่ใช้งานแบบต้องการชาร์จมือถืออย่างเนี้ยรถคันนี้ยังไม่มีให้ใช้งานทีนี้ต้องเล่าเรื่อง feeling การขับขี่แล้วที่ผมได้สัมผัสขับขี่มาเนาะ ด้วยรถราคา 276,000 บาทครับ เราปฏิเสธไม่ได้ครับว่าราคาขนาดนี้มันตึงพอสมควรเลยมันมีตัวเลือกมากมายในท้องตลาดครับเอาง่ายๆ พี่น้องร่วมค่ายครับ Ninja 400 ราคาถูกกว่าราคาของเขาอยู่ที่ประมาณ 200,000 นิดๆครับสำหรับ Ninja 400 201,000 ประมาณนี้แต่ตัวนี้ 270,000 ครับแล้วก็ประสิทธิภาพใกล้เคียงกับรถ 125 cc ครับ คนที่ซื้อใช้งานอาจจะต้องมีความรักความชอบพอสมควรครับถามว่ารถขับดีไหมขับดีครับขับโคตรดีทุกอย่างแบบถูกต้องหมดแล้วท่านั่งการขับขี่ระบบเบรก balance รถการเลี้ยวการแบบโยนตัวอะไรนู่นนี่นั่นไม่มีตรงไหนแล้วขับไปแล้วเออาเออาเลยถือว่ารถทำได้ดีมันจริงๆอ่ะพวก top speed 100ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วในเมืองแต่ระยะทางนี่แหละปัญหาครับ สมมุติอ่ะผมขี่ไปกลับวันหนึ่ง40 โลอย่างเนี้ยมันก็รู้สึกว่าวันหนึ่งต้องชาร์จแล้ววันต่อวันต้องชาร์จทุกวันอย่างเนี้ยกับรถราคา 200,000 กว่าบาทก็เป็นอะไรที่แบบดูท้าทายพอสมควรครับคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนรถพวกนี้มันมีความเฉพาะเจาะจงอยู่แล้วสำหรับคนที่ซื้อใช้งานครับใครที่อยากได้รถคุ้มค่ารถประหยัด อันนี้อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกแรกของสำหรับคุณครับเพราะว่า ด้วยราคาค่าตั๋วของเขาเราปฏิเสธไม่ได้ครับว่าราคามันสูง สูงพอสมควรกับประสิทธิภาพที่ได้มาอาจจะไม่ได้แบบรู้สึกตื่นเต้นหรือว้าวสักเท่าไหร่แล้วการถามว่ารถขับดีหรือเปล่ารถขับดีครับไม่มีส่วนไหนที่รู้สึกอะขับไปแล้วเอะอะเอะอะเลยรถ control ง่ายควบคุมง่ายรถน้ำหนักเบา balance ดีเลี้ยวง่ายพลิกง่ายโค้งง่ายเข้าโค้งอะไรทุกอย่างมันง่ายได้ไปหมดครับผมติดอย่างเดียวตัวผมอะเรื่องระยะทางการขับขี่ครับมันเฉลี่ยที่10 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นครับผมว่าระยะทางมันน้อยไปหน่อยกับราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ประมาณ 276,000 บาทเนี่ยกับระยะทางที่วิ่งได้ มันน้อยครับน่าเสียดายผมมองว่ารุ่นนี้ Kawasaki อ่ะเขาอาจจะไม่ได้เน้นละคือเขาทำมาขายอ่ะขายแน่นอนครับใครสนใจก็สามารถไปหาดูได้แต่ความรู้สึกส่วนตัวผมจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่า เมื่อยุคไฟฟ้ามาแล้วอ่ะเขาก็มีรถไฟฟ้าเอามาขายครับใครสนใจก็สามารถไปสัมผัสคันจริงได้แต่ผมก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้แบบเน้นอะไรมากมายครับในการแบบจะทำยอดอะไรพวกนี้นะคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันจากที่ผมสัมผัสขับขี่ใช้งานมาก็ใครสนใจยังไงก็สามารถไปสัมผัสคันจริงได้ที่ศูนย์บริการ Kawasaki ใกล้บ้านครับไม่มั่นใจว่าจะมีให้ทดลองขับขี่ทุกศูนย์หรือเปล่าก็ลองติดต่อสอบถามดูครับก็เช่นเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจพวกเราด้วยชาว BoxZaracing ไว้คลิปหน้าจะมารีวิวรถรุ่นไหนก็สามารถติดตามกันได้สำหรับคลิปนี้ ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ